ครับผม เทสวาวจุฬาเมตรยี่สิบครับผมไล่ต้องใช้ตัวไม้ครับผมลมมาแล้วครับ ติดตามครับพี่น้อง ไปแล้วครับคุณครับผม ลมแห้งสุดครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นเข้ากันครับเอียงไม่เอียง โอ้ยขึ้นจำแล้วครับพี่น้องคุณ นี่ครับเข้าอยู่นี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งครับ ฟังเสียงสนุกรถพี่น้อง ครับว้าว โอ้ขึ้นดีครับพี่น้องครับผม เบื้องต้นเข้าครับ เป็นลมฝนครับพี่น้องครับลมควันฝนครับ นี่ครับต้นเข้า นี่ครับวาว โอ้ขึ้นจำเลยครับมึงเสียครับ เทศเดียวครับผม เทศเดียวบ่เลี้ยวแล่พี่น้องบ่ได้ตั้งเลยครับจับนวลขึ้นเลยลมแห้งครับผม ถ้าว่าดวงนี้กินลมหนักน้อยครับปีกแข็งครับผม เมื่อการว่าก็งูครับทรายครับผมบ่นิ่งครับ ถ้าเจอลมหนาวนิ่งแน่นอนครับเลยลมนวดยังน้อยครับผม สนุลั่นทุ่งครับผม ลมบนบ่มีเลยครับสังเกตเบิ่งรถครับ ขี่ฝาวาแลนเลยครับพี่น้องมีแต่ลมลางครับประมาณห้าสิบเมตรนึงครับลม ลมก่อนพี่น้องหอนเดียดครับ เอาลงเลยหมก เดี๋ยวเอาลงเลยครับผม ผ่านที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายครับผมที่เขามารับชมครับ อ่าเดี๋ยวผม มีคลิปเทศวาวเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับผมมีสนุเทศวาวเรื่อยๆพี่น้องชมน้ำกันครับผม ฝากกดติดตามไปเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ